สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอาดูยูฮูนะฮะ อ่า ก็อยู่ในช่วง ยูฮูเกมมิ่ง <laughs> วันนี้เราอยู่บ้านของเพื่อนนะครับ เราอยู่บ้านของเพื่อนเตอร์นั่นเองนะครับ คนที่มาเคยถ่ายคลิปกับเรานะครับ วันนี้เอาคอมมันนะมาตัดคลิปด้วย แล้วก็จะมาเล่นเกมด้วย ซึ่งเกมนี้เนี่ยถามว่าผมเคยเล่นไปครั้งแรกไหมนะครับ ผมไม่ใช่ครั้งแรกครับ แต่ผมเล่นไม่เป็น อ่ะ ผมเล่นไม่เป็นจริงๆ แล้วมาดูกันว่าจะเป็นไงต่อ แล้วกดหาห้องกันเลย
Match found.
มาครับ ได้เวลาพบห้องแล้ว มา ตัวละครที่ผมจะเล่นนะครับ คือตัวละครยอดฮิตของใครหลายๆคน เฮ้ย ด่านนี้เนี่ยผมบอกเลยต้องแบบเจ็ตเท่านั้นนะ เพราะว่าผมเล่นเป็นตัวเดียว กดแบบ
Cool.
นี่เป็นไง
Let's go.
กดเลย ล็อกเลย อ่า ก็ผมจะบอกว่าถ้าผมเล่นขัดใจใครหลายๆคนก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ขอโทษด้วย ผมยังยิงไม่โดนเลย แต่อยากเล่นเกม อยากมีรายการเกมมั่งในช่องนะฮะ เราเข้าสู่เกมกันแล้วโห เป็นไงเหมือนมาพากย์เกม เราจะเล่น ผม ผมอยากเล่น ผมชอบเล่นปืนนี้นะ อ่า ด้วยความที่เล่นไม่เป็นนะครับ มาดูกันนะ ไปภาษาก่อน อึ๊บ ไหน อึ๊บ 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 เพื่อน อ่า เราเป็นฝ่ายวางระเบิดอะ ตามเพื่อนไปดีกว่าครับ เฮ้ย เรา ผมบุกเดี่ยวเลย เอาจริง เอาจริงเลยเนี่ย โผล่มาแน่นอน เดี๋ยว เดี๋ยวผมขึ้นเนี่ยนะ ผมยิงเลย มานเปิดฮะ ผมกด อี รอ รอแดบ รอแดบ ไม่มีครับ ปึ๊บ แดบถอยหลังครับ ตามเพื่อนไป เฮ้ย อ๋อ โดน โดนครับ โดนหนึ่ง ฝั่งใครโดนกันแน่ครับเนี่ย ครับ ไม่มีครับ เราเป็นตัวเข้าซ้ายนะ เอ๊ะ เอ๊ะ
Spike down B.
ที่ผมเงียบไม่ใช่ผมเม้มยิงอยู่ เฮ้ย แต่ผมยิงมันโดน นะเว้ย ตั้งแปดสิบห้า
Last player standing.
เอ๊ะ เอ๊ะ
แต่ยิงทะลุไงทะลุกำแพง
เฮ้ย เฮ้ย ดู ดูเพื่อนเราดีกว่าฮะ ผมบอกเลย เฮ้ย เชี่ย เอาดี เอาดี เฮ้ย เอาตัว เฮ้ย สามหัวแล้ว ไอ้เชี่ย ถ้ามีคำหยาบเยอะผมขอโทษนะ พอดีเพิ่งฝึกเล่นเกม ช่วย ช่วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เยอะๆนะครับ ถ้าเผื่อเราอาจจะได้ทุนในการซื้อ ซื้อคอมพิวเตอร์ อ่า จะมีหลายเกมแน่นอน ถ้ามีคอมเมื่อไหร่นะ มันจะระเบิดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาหัวที่สี่ฮะ
One enemy remaining.
โอ้โห เอ็ดหรือเปล่าฮะ เฮ้ย เหมือนจะมา อุ้ย ไอ้ตะกี้เนี่ยผมทดลองเฉยๆจริงๆอะเดี๋ยวผมเล่นนี่โชว์ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งแก้ตัว ถ้าช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์เนี่ยเราจะ เห็นหน้าเราก็ดีนะทุกคนจะเห็นหน้าผมอะ
จะได้มีกล้อง
เออเออเอออะไรแบบฮะ
ก็
ทุกคนจะได้เห็นหน้าผมพร้อมกับเล่นเกมไปด้วยนะ ผมไปที่เดิมฮะเพื่อนไปไหนกัน ไปกับเพื่อนดีมั้ย ระดับเราแล้วอะ ผมรอนี่เลยผมรอดักนี่ เฮ้ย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 ผมเห็นผมเห็นผมเห็น ผมวิ่งก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮียน่ากลัว น่ากลัว ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อน น่ากลัว เฮ้ย
อาจารย์ตัวเอง
กดยิงช้าไป ทำไมมันไม่ยิงอ่ะมันไม่ยิงกู รอเลยรอเลย รอ
You can fight? That's fun.
ไปด้วย ไปด้วย ไปอยู่คนเดียวหรอกวะ อันนี้ของศัตรู เข้าซ้ายเพื่อนครับ กดฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันติดอะไร
มองแดด
อาจารย์
อะไรนะ สโมกแดด
เฮ้ยมีเหรอ
อยู่เนมันอยู่เนมันอยู่เน
แล้วใครมีระเบิดใครมีระเบิด
นิดเดียว
โอ้
Planted the spike.
รอเลย เพื่อนเราไปฝั่งไหนกันมาวะ
All right, muckers.
เดี๋ยวเรารอเลยฮะเรารอตรงนี้
เดี๋ยวรู้ปาดแน่
รอตรงนี้เลย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ปาดแน่
เพื่อนผมรู้ฮะแต่ผมไม่รู้ฮะ เก็บก่อน ขอสักตัวหนึ่ง
อ่ะ
นั่นแน่ผมเห็น
Dropping smokes.
อ้าวเหี้ยตายเลย
Blocking sight.
เก็บปืนอ้าวเฮ้ยปืนหาย กลัวกลัว กลัว
มีสมุอีกลูก
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแฟดมันเยอะจังวะ
One enemy remaining.
มาตายหมดแล้วไงเป็นไง เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย สวย
Blocking sight. Time to hunt. Dropping smokes. They're concussed. Uh, Rift Walkers.
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย ทำไมเป็นงั้นอ่ะ อุ้ยมาดีเอาดีเอาดีเอาดีมาแล้วมาแล้วนะฮะ ยิงตัวก็ถือว่ายิงฮะ
ออฟเพื่อนออฟ
เฮ้ยอ๋อบอกอ๋อบอกเฮ้ยเจอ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  โอ้โหไอ้เหี้ย
ระวัง
รอฮะ รอข้างหลัง
เมน
ยี่น่ากลัวว่ะน่ากลัว
ไปแล้วเพื่อน
เก็บปืนเก็บปืนขอปืนนี้ไปกินนี้ ไม่ใช่อะไรอ่ะ เพื่อนอะไร
มันยิงมึงเอามึงบอกมึงทำอะไร
ใช่เหรอ เฮ้ย เอาเหี้ยโดนโดนโดน
Last player standing.
เตอร์โชว์สักเกม แล้วผมจะให้คุณเตอร์มาโชว์นะครับสักเกมหนึ่งเออ
มาดู คุณนอนเล่นอะไรเนี่ยหนึ่งสี่
เตอร์โชว์สักเกม แล้วผมจะให้คุณเตอร์มาโชว์นะครับสักเกมหนึ่ง
คุณนอนเล่นอะไรเนี่ยหนึ่งสี่ คุณนอนเล่นอะไรเนี่ยหนึ่งสี่
ลุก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 
อะไรอะยังไม่ทันเล่นเลยอะ
ลุกลุกลุก ไอ้สัตว์ลุกเลย มึงลุกเดี๋ยวนี้เลย
ยังไม่ทันเล่นเลย
ไอ้เชี่ยมาดีเอาดี เดี๋ยวทุกคนอาจจะเอ้ยทำไมช่องนี้มันเปลี่ยนคอนเทนต์บ่อยจังอ๋ออยากอยากมีช่องเล่นเล่นเกมมั่ง แล้วก็เปลี่ยนมั่งสิเราจะไอ้อันนั้นเลยเหรอ
พูดอะไร
ไม่รู้ ตามตามนี่ไปให้นี่โหด
รอเลยรอเทคโอเวอร์ปืนมาเลย
อืมไอสัตว์ เก็บยัง
เก็บแล้ว ไม่ปาดแล้วเพื่อน
เอ้าไอ้เพื่อนกลับมา
Reloading.
เข้าให้เพื่อนครับเข้าให้เพื่อนครับ
ครับ
เพื่อนผมไม่เก็บเฮ้ยเอ้ย ผมผมดูข้างบนเลย
Here, I can't use that.
กดนะครับผมใส่ผมใส่ผมใส่หมด
Like I never left.
Last player standing.
เมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อย ผิดพลาดนิดหน่อย เอาใหม่ อีกสักรอบ
Roll for initiative.
เดี๋ยวผมจะโชว์แล้วกัน คุณเตอร์คุณอย่าท้าผมวะผมขอร้อง เฮ้ยอันนี้เข้าไปแล้วจะโดนอะไรไปละ
Last player standing.
ไปไหนอ่ะ
Spike
อ้าวเฮียเหรอกูคนเดียวด้วย แล้วมึงบอกให้รอก่อน
รอเนี่ยมากกว่า
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아. 괜찮아. 괜찮아.
โอ้เพื่อนยอมแพ้ อย่างนี้คือไม่มีจิตใจในการสู้ต่อ
เราก็ไม่ยอมไง
เออ อะไรวะ
คนเราผิดพลาด
อ่าใช่ใช่ คือเขาให้หัวผมสองเลย ดูดิ
Last round before the switch.
We lose everything.
คือเพลย์การเล่นเราไม่ได้อะนะตอนนี้ ใช่ครับ นี่เดี๋ยวเราวัดนี่เลย
เอาดี
Here.
เออเราขึ้นวัดแรมเลยไอ้ลูปเลย
ไม่รู้จัก
Keep up.
เราเดินนี่ปึ้ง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 เปิดประตูจบ
Here.
อันนี้คือที่วางไว้ตามจากการตามแผน
Welcome to my world.
Stupid เดี๋ยวดูลิสโอ้
ตามแผนที่วางไว้เมื่อกี้
ที่ทูวัน
วันไหน
วันอะไรอ่ะ What the fuck
Spike down A.
โอ้ยสวย
Got him.
คนก็ต้องเป็นอย่างนี้ฮะ
Our spike carrier is killed.
ไปสองเนี่ย
Last player standing. One enemy.
มาเอาจริง เราติดตลกกันเยอะเกินไปละ ถ้าคนเราจะติดตลกขนาดนี้มันจะเป็นไปได้ไงวะ นะ คนเราก็ต้องสู้กันบ้างจะมาติดตลกติดตลกจะองจะแอคอะไรกันครับเนี่ย
Let's go.
เอาเลย มันโดน
I'll tell you.
เฮ้ยคุณจะมายอมพุงยอมแพ้อะไร กดไงเนี่ย เฮ้ยคนสุดท้ายขออย่ายอมแพ้เรา เราแบบเอ้ยนั่นหน่อยดิวะสู้หน่อยดิ ก็นี่ครับเป็นการเล่น Valorant ครั้งแรกดู score kill ผมด้วย นี่นะฮะสอง kill ไอ้เหี้ยผมกับเพื่อนคนละ kill อะ สิบเอ็ดต่อสองอะ ก็ใครใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าอยากให้เราเล่นเกมแล้วก็อย่าลืม Comment ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊มะ